สวัสดีค่ะ เราก็มาต่อกันที่ EP สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ EP ที่ 9 นั่นเองอ่ะ EP นี้เรามาดูกันที่ข้อ 8.6 มาดูกันว่ามันทำยังไงอ่ะถ้า a น้อยกว่า b แล้ว a กำลัง3ก็จะน้อยกว่า b กำลัง3ด้วย ข้อนี้เราก็จะมาเริ่มการพิสูจน์กันเลยอ่ะการพิสูจน์โดยก่อนอื่นเลยเราก็จะมองตัวนี้เป็น P แล้วก็ตัวนี้เป็น Q นะคะ มันก็คือถ้า P แล้ว Q นั่นเอง ทีนี้ข้อนี้เราจะใช้การพิสูจน์แบบโดยอ้อม วิธีการพิสูจน์แบบทางอ้อมก็คือ ข้อนี้เราจะใช้เป็นการแย้งสลับที่นะคะ การแย้งสลับที่เราก็ต้องสมมุติให้เป็นรูปของนิเสธถ้า Q แล้วนิเสธ P นิเสธ P มา โดยเราจะกำหนดก่อนเลยให้ A กับ B นะคะเป็นจำนวนนับ เอ้ย ขอโทษค่ะ ให้ A กับ B เป็นจำนวนเต็ม แล้วเราก็ต้องสมมุตินิเสธ Q นะคะ สมมุตินิเสธ Q Q เขาบอกว่า A ยกกำลัง3น้อยกว่า B ยกกำลัง3นิเสธ Q ก็คือ A ยกกำลัง3สมมุติ <laughs> A ยกกำลัง3มากกว่า B ยกกำลัง3ก็จะได้ว่า A ยกกำลัง3เมื่อนำมาลบ B ยกกำลัง3แล้วมันเป็นจำนวนนับนั่นเอง เป็นบทนิยามเนาะเราก็จะจาก A ยกกำลัง3ลบ B ยกกำลัง3เราก็จะได้นะคะเป็นผลต่างกำลัง3ใช่ไหมคะ เราก็จะแบ่งได้เป็น A ลบ B คูณอยู่กับหน้ากำลังสองก็คือ A กำลังสองบวกหน้าหลังก็คือ AB ทีนี้ก็บวกหลังก็คือ B กำลังสองนั่นเองอันนี้เป็นผลต่างกำลังสามเนาะทีนี้เราก็จะเห็นว่าเจ้า a ยกกำลัง3ลบ b ยกกำลัง3มันเป็นจำนวนนับใช่ไหมคะ แสดงว่า2ตัวนี้มันก็ต้องเป็นจำนวนนับทั้งคู่ เพราะว่าสมบัติไตรวิภาคบอกว่าจำนวนนับคูณกับจำนวนนับก็จะได้เป็นจำนวนนับใช่ไหมคะ แสดงว่าตัวนี้ก็เป็นจำนวนนับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นจำนวนนับเหมือนกัน แล้วเราเห็นอะไรไหมคะเจ้าตัวนี้มันเหมือนกันใช่ไหมเราเริ่มเห็นแล้วเนาะ เห็นภาพแล้ว แสดงว่าดังนั้น ก็จะได้ว่า a ลบ b เนี่ยมันก็เป็นจำนวนนับเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่านั่นคือ a มันมากกว่า b นั่นเอง ทีนี้ก็จะเห็นว่าเราก็ได้นิเสธ p มาแล้วนะคะ แสดงว่าเพราะฉะนั้น ถ้า p เอ้ย ขอโทษค่ะ ถ้า a ยกกำลัง3มากกว่า b ยกกำลัง3แล้ว a มากกว่า b จากการแย้งสลับที่ จากการแย้งสลับที่ สรุปได้ว่า ก็สรุปได้เลยนะคะว่าถ้า a สรุปเจ้าตัวนี้ออกมาได้เลย ก็เสร็จเรียบร้อย